ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางโดยสายการบินในประเทศนะฮะเพื่อไปสาขาระนองนะฮะเป็นสาขาแรกในภาคใต้นะจังหวัดที่มีฝนตกทั้งหมด 8 เดือน แล้วก็อากาศร้อนแค่ 4 เดือนนะฮะ4แดด 8 ฝนไปพร้อมกับดีไซเนอร์ครับคุณโฮชิโน่บินมาจากญี่ปุ่น แล้วก็เราจะเดินทางต่อไปเลยนะฮะไปเพื่อที่จะจัดสวน เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าที่นี่จะอลังการงานสร้างขนาดไหนฮะสำหรับโฮชิโน่ดีไซน์ตึกอาคารพาณิชย์ให้เป็น destination ของระนองครับ
คิดว่าน่าจะถอนแล้ว
ครับนี่ก็เป็นสาขาในจังหวัดระนองฮะสาขาแรกในภาคใต้นะครับจิตวิญญาณญี่ปุ่นของ OZAWARAMEN นะครับมาเปิดที่นี่เป็นสาขาแรกจริงๆนะฮะคือระนองเนี่ยเป็น จังหวัดที่มีฝนเยอะที่สุดนะฮะเพราะนั้นคือการคำนวณการออกแบบทั้งหมด operation และเรื่องการจัดสวนต่างๆเนี่ยฮะคำนึงถึงการดูแลรักษาเป็นอันดับต้นๆนะฮะเราจัดสวนโดยใช้หลักดูแลง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากไม่วุ่นวายทั้งระบบนะฮะโดยการที่เอาตึกเก่าตึกหนึ่งมาเนรมิตให้มีจิตวิญญาณความญี่ปุ่นเข้าไปฮะสำหรับท่านที่มีตึกนะฮะหรืออาคารพาณิชย์นะฮะที่คิดว่าอาคารพาณิชย์เนี่ยมันทำประโยชน์สูงสุดได้นะฮะติดต่อเรามาได้เลยนะฮะเราจะเนรมิตออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของจังหวัดนั้นๆ ที่เห็นอยู่ทั้งหมดตอนนี้นะครับก็คือจากการดีไซน์โดยที่คุณโฮชิโน่ออกแบบมาเพื่อจังหวัดภูมิประเทศแบบนี้โดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึกของมือหนึ่งของญี่ปุ่นที่เดินทางมาที่นี่ครั้งแรกของประเทศไทยด้วยนะครับ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สวัสดีครับ今回は日本が大好きなオーナーさんのために瓦の屋根や、はい、日本の庭を再現してみました。日本のデザインが満載の今回ニューデザインの OZAWARAMEN です。よろしくね。
ครับก็เราอยู่กับเจ้าของตัวจริงนะฮะที่จังหวัดระนองฮะนี่คือ
<chuckles> ครับ
คนที่ทำธุรกิจที่นี่ฮะแล้วก็คนที่มีหน้ามีตาที่สุดในจังหวัดนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะถามความรู้สึกเขานิดนึงฮะในการที่เรามาเมื่อวานนะฮะกับภาพรวมของ
อ่าฮะ อ่า
ร้านที่จะเปิดภายในวันพรุ่งนี้ครับผม
ครับผมเอกครับอมรเทพมีสุขครับประทับใจมากนะครับที่คุณโฮชิโน่แล้วก็คุณนายได้มาร่วมกันสรรสร้างสวนของเราให้สวยงามภายใน 3 ชั่วโมงนะฮะก็ประทับใจมากอย่างกับเนรมิตเลยฮะอยากให้คนระนองได้มีราเมงดีๆได้ทานนะครับ เราก็พยายามที่จะสรรหา product ดีๆมาให้กับจังหวัดนะครับ
เรียนเชิญนะฮะจังหวัดใกล้เคียงหรือจังหวัดในโซนใกล้เคียงก็ได้นะครับแวะมาทักทายพวกเราที่นี่นะฮะ
ครับ
แวะมาทักทายจิตวิญญาณแบบญี่ปุ่นแท้ๆแวะมารับชมแค่มาเช็คอินอย่างเดียวก็ได้ครับ
よろしくね。 OK。